มาหาหน่อไม้ครับผมมื้อนี้ครับหน่อไม้ไหล่ครับผมพี่น้องครับ ได้พ่อได้อยากได้กินครับไปปอกต้มครับผมบัดนี้ครับผมพี่น้อง นี่ตะนองงามๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวบอย ขวัญชัย Channel ครับ เอฟ ซี พี่ฮิรินทินอีสานนะครับผมมื้อนี้บ่าวบอยมา เลาะดงหาหน่อไม้ไหล่ครับผม ฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย ขวัญชัย Channel นี้ด้วยนะครับผมพี่น้องรับชมคลิปเราก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมของบ่าวบอย ขวัญชัย Channel ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมเดี๋ยวติดตามกันครับขอบคุณครับ พี่ฮิรินที่อีสานกับพี่โจเพิ่นกลับมาหอดแล้วครับ จอดแล้ว จอดรถเรียบร้อยนะครับผมสมุนกันมาครับ สมุนทั้งซีครับ ไอติมตุ้งแซ่มมโบ แล้วก็ขนุนครับ ครับผมเมื่อเช้านี้ บ่าวบอยกับพี่หัวดินไปเลาะเบื้องน้ำยกสะดุ้งแล้วครับผมพี่น้อง แต่ว่าน้ำมีหลายโพดครับแต่ว่าบ่มีปลาครับผมพี่น้อง ไปส่วนกันมาหา หน่อไม้ไหล่คือเก่าครับผมเอาไปไว้ข้าวต้มครับ สุดก่อนอ่ะเอา หน่อไม้ไหล่มาหาหน่อไม้ไหล่นะครับผมพี่น้องแต่ว่า หาไปแล้วก็กินเมื่อแล้วล่ะครับผมพี่น้องก็เลยมาหาใหม่ครับ ฝากพี่น้องติดตามนี้ด้วยครับ หน่อไม้ไหล่หน่อแหลกแหกมาครับพี่น้อง หน่อแหลกครับ ผม หน่อไม้ไหล่หน่อแหลกครับของบ่าวบอยครับ หน่องามอยู่ครับผมนะครับ อ่อนๆเลยครับ บ่าวบอยบ่ได้ใส่ รองเท้าบูทมาเลยครับผมพี่น้อง ลืมเลยครับ เขาในดง ก็ติดตามกันนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ บ่าวบอยเห็นนอนหนึ่งอยู่ในพ่นครับ ก็สิลองงัดเอากันครับผม นี่ขึ้นยังกี่ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับผม นอที่สองครับพี่น้อง ทำไมอะไรอีกนอนึงครับ หน่อไม้ไหล่เวลาต้มมันเพิ่นจืดแล้วเพิ่นก็หวานนำครับผมพี่น้อง บ่ค่อยขมปานใดครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ หน่อไม้สองหน่อครับผม นะครับหน่อไม้โจดสองหน่อเลยครับเอ้ยหน่อไม้ หน่อไม้โจดพะนะพี่น้อง หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ครับ นะครับ ผมครับผมอีกหน่อนึงครับ สองหน่อสามหน่อครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับผมที่ ให้การรับชม นะครับผมติดตามเป็นกำลังใจครับ บ่าวบอยขวัญชัย Channel นะครับผมพี่น้องครับนั่นเขามา เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนะครับผมวิถีชีวิตอีสานของบ้านเฮากะ หาอยากหากินเป็นอย่างๆแบบนี้แหล้วครับผมพี่น้องโอ้เห็นรูปไหมพี่น้อง พูดนะครับผมน้องปักไงนะครับ หาเห็ดกะ ไปหาเห็ดครับผมพี่น้อง หนาหน่อไม้กะไปหาหน่อไม้ครับ หาปูหาปลากะ ไปหาปลาครับผม ฝากพี่น้องให้กำลังใจนี่เด้อนะครับ ครับผมพี่น้อง นี่ งามเลยครับผม แล้วเบิ่งอีกหมองนึงครับ พี่น้องตามมาครับผม ตามมาตามมา เราบอกเห็นอยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้อง สองน้องครับ ได้นอเดียวครับพี่น้อง นอนึงครับ หมดขั้นหมดขั้นครับ นอหนึ่งครับนอหนึ่งหมดไงครับผม นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมนอนนึงครับ อะไรครับผม นี่ นี่แหละครับผม บรรยากาศนะครับผม อยู่ในดงในป่านะครับ บรรยากาศต้นไม้รอบดงรอบป่าครับผมพี่น้อง บ่าวบอยมาคนเดียวครับ พี่ห้อยดินกับพี่โจเพิ่นไปนำกันครับผม จัก เปิดไปอยู่ทางไหนแล้วครับ สงสัยไป อีกหมองนึงครับผม เฮ็ดเป็นวิถีชีวิต ของบ่าวบอยนะครับหลังจากเมื่อนา ปูนาปลาแล้วนะครับบ่าวบอยก็เข้าดงนะครับ บ่หาหน่อไม้ก็หาเห็ดนะครับผมพี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขาแล้วบัดนี้อีกครับผมพี่น้อง บ่าวบอยก็สิไปขุดปูนะครับ ขุดปูเอามาดองนะครับผม ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจนี่เด้อนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับฟังไทยฟังลาว ว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับผม พี่น้องห้อยเพิ่นเอาหมดแล้วครับ หมองใดเพิ่นก็เอา พี่น้องเพิ่นก็หาอยากหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กันนะครับผมพี่น้องบ่มีแต่เฮานะครับ โอ้ยก็ได้แน่แล้วล่ะครับผม หน่อไม้ครับหน่อไม้บ่าวบอยครับ นี่ครับ เราก็สิไปร่วมกันนะครับกับพี่ห้อยดินที่อีสานนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวบอยน้ำเด้อนะครับผมขอบคุณหลายครับถ้าไปติดตามกันอีกครับ มาหนึ่งครับ พี่น้องเขาเพิ่น มาขุดเอาครับ นอนหน่อยๆอ่อนๆนะครับผม เอาพี่น้องเพิ่นมาขุดเอา เป็นหน่อไม้ครับผม องค์กรนี้ครับมันจะมีป่ะครับผม หมุนหมุนครับพี่น้อง พี่พี่น้องเขาเพิ่นสับเอาครับ บ่าวบอยก็ได้ว่าออกครับเป็นหลุมนะครับ หน่อไม้ก็อึดอยู่แล้วครับผมช่วงนี้ แต่ก็ พอได้อยากได้กินนะครับ ตำพี่น้องที่ อยากกินต้มนะครับอยากกินแกงนะครับ ก็พอได้อยากได้กินอยู่นะครับผม บ่พอเห็นอีกหน่อนึงครับ โอ้สองหน่อเลยครับผม พี่น้อง นี่ครับหน่อนึงครับ นี่หน่อนึงนะครับผม นี่แหละครับผม หนึ่งหน่อครับผม หน่อนึงครับ หน่อบัวใหญ่ครับพี่น้อง อืม หน่อขาวๆครับผม ติดตามกันอีกครับ บ่าวเห็นอีกแล้วครับ หน่อบัวใหญ่ดอกครับผมพี่น้อง หน่อน้อยๆเหี่ยวๆครับ โอ้ นะครับหน่อนึง เห็นแล้วครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตามมาครับผม อึบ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  นี่ครับผมน้องนึงครับพี่น้อง หนึ่ง น้องนึงครับ โอ้แข็งแท้ โอ้นอนนี่งามเลยครับ น้องครับ นอนนี่นอนน้อยๆตันๆสันๆครับผม เป็นนอนคนอ่อนดีครับ พ่อบอยมาเอานอนอีกแล้วครับผม อันนี้ก็ได้แล้วครับ หน่อนึงครับ เอาอีกหน่อนึงกันครับ บ่ได้อวยกล่องให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับผม นี่แหละครับ ติดตามกันอีกครับ เมื่อบ่อยเรียกมาเห็นนอนึงอยู่นี่ครับผม น้องบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง ซ้ำปอกต้มนะครับ ครับสปอกต้มครับผม มาใหม่ครับ ตอนนั้นครับพี่น้อง ครับผม มาใหม่ครับ หมดครับผมพี่น้อง นี่ครับ ขาวอ่อนๆเลยครับผม ครับมาหนึ่งครับ นี่ครับ น้องขาวๆเลยครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งน้องกันอีกครับผม นี่ครับบ่าวบอยก็ได้ เติมขึ้นมาอีก นิดนึงครับ โอ้ หน่อไม้ไหล่ครับ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทั้งเก่าและใหม่ ที่เขามารับชมครับให้กำลังใจนะครับ ช่องของบ่าวบอยขวัญชัย Channel ฝากเป็น แห่งเอกแห่งใจ ต้อนรับขับสู่พี่ๆน้องๆนะครับผมเมื่อทุกหม่องทุกบอนเด้อนะครับผม ติดตามกันอีกครับพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ ที่ออกเมื่อแล้วครับผมพี่น้อง มาหาหน่อไม้ครับผมเมื่อนี้ครับหน่อไม้ไล่ครับผมพี่น้องครับ
ไอ้โจ
ได้พ่อได้อยากได้กินครับไปปอกต้มครับผมบัดนี้ครับผมพี่น้อง นี่จะนองงามๆครับ พี่น้อง
ได้หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่ครับได้พ่อต้มครับผม จะแกงกับแกงได้เด้อนะครับผมพี่น้องหน่อไม้ไล่นะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวบอย ขวัญชัย Channel พี่หัวดินที่อีสานเด้อนะครับ เอฟ ซี
ครับผม
เข้ามารับชมทางเก่าและใหม่นะครับขอบคุณ พี่ขอบคุณน้องหลายๆครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนนะครับผมพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมือสุขุสุขคนเด้อห่างไกลจากโรคภัยครับขอบคุณครับ